สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตพลังงานของทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ในเดือนธันวาคม โอ้ เผลอแป๊บเดียวเนาะ เดือนธันวาแล้วไวมากๆเลยหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเลยเราก็อยู่ด้วยกันตรงนี้มาครบหนึ่งปีกับอีก อู้ ปี ปีกับอีก ห้าเดือน จริงๆก็น่าจะเป็นปีกับอีกสี่เดือน เพราะว่ารวมเดือนนี้ด้วยเนาะ ดังนั้นเลยนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ เราก็จะเป็นคนที่อ่านไพ่ไม่เอาใจใคร ดังนั้นไพ่ออกมาแบบไหนก็ไปตามนั้นเลย ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีจะได้ หาวิธีการแก้ไขหรือป้องกันได้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเลยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจสนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาให้จนจบด้วยนะคะ เราก็จะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับราศีต่างๆของเราก็จะเป็นแบบตะวันตกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทราบว่าถ้าคุณเกิดวันนี้เดือนนี้ราศีของคุณตามตะวันตกเป็นแบบไหน เช็ครายละเอียดที่ใต้คลิปนะคะ ลงไว้ให้หมดแล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็คลิปนี้จะดูได้ทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆก็ตามแต่ที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดของคุณเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงแม้เราจะเขียนว่าอ่าประจำเดือนนู่นนี่นั่นอะไรก็จริงแต่ อันนี้เอาไปตามที่คุณเห็นหัวข้อเลยถ้าคุณรู้สึกเฮ้ยมันน่าจะเป็นดวงเราหรือเปล่าเราเข้ามาดูสมมุติว่าอ่าอาจจะเป็นของเดือนเมษาแล้วคุณเข้ามาดูธันวา ก็ยังเป็นของคุณได้อยู่ถ้าเรื่องราวมันตรงกันเนาะเพราะว่ามันคือการอ่านแบบ general reading พลังงานรวมดังนั้นเลยมันจะให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามแบบของทุกคนคงจะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ว่า ของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานโดยรวมๆเนาะ ค่ะราศีที่สองในการอัพคลิปรายเดือนนะคะราศีมังกรเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมังกรก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าการเอ้ยความรักเป็นยังไงบ้าง เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะดังนั้นเราจะมีไพ่ที่กลับหัวกลับหางคือการสับพลังงานเขาเรียกว่าไพ่ reversal นะคะหรือ reverse นั่นเองดังนั้นไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนาะ โอเคมาดูสิ โอ้ Ace of Pentacles <laughs> กำลังจะพูดวานสุกไปแล้วเมื่อกี้ Pentacles ค่ะ upright แปด แปดเหรียญ ว้าว Four of Wands upright อ่า อืม The Lovers Reverse เลือกดีๆนะคะการงานการเงินเลือกดีๆเนาะน่าจะไปได้ดีนายไม่ใช่นาย <laughs> Ten of Wands เราก็จะรีบร้อนอ่านจนเกินไปบางทีก็หลงหลงลืมลืมเหมือนคนแก่ <laughs> อ่ะ Ten of Wands อู้ Ace of Cups มังกร ดวงดีเชียว อืม ใช้ได้ อ่ะ Eight of Swords อีกสองใบแจ็คพอตแตกเรื่องเงิน <laughs> ดีใจด้วยนะคะ เห็นไพ่แบบนี้แล้วดีต่อใจ Five of Swords แต่ให้ระมัดระวังพวกรอบๆตัวเราที่เป็น the haters นิดนึงนะ คนที่อาจจะไม่ชอบเราไม่ถึงกับเกลียดหรอกอาจจะไม่ชอบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ งานการอาจจะล้ำหน้าเนี่ยพยายามอย่าไปทะเลาะกับชาวบ้านเขานะคะ และที่สำคัญสิ่งที่น่ากลัวที่สุดทะเลาะกับชาวบ้านไม่ใช่แล้ว แต่เป็นการทะเลาะกับตัวเองดังนั้นเลย มังกรอย่าทะเลาะกับตัวเองเด็ดขาด อย่าสับสนในชีวิตช่วงนี้ พยายามประคับประคอง อารมณ์ตัวเองให้มั่นคงนะคะ อีกสองใบ อ่า The Chariot upright ความเจริญรุ่งเรืองก็มา โอ้ไพ่ดีมาก วันนี้พลังงานดีเลิศอ่าใบสุดท้าย Nine of Wands เมื่อกี้จำได้ป่ะที่เรานับผิดเป็น อันนี้เป็น ten เป็น nine นับเป็นเก้าแต่อันเนี้ยเก้าของจริงออกมา ดังนั้นเลยราศีมังกรนะจ๊ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วคุณดูเอาไปปรับใช้ได้เลย ระยะเวลา สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ วันโดยประมาณหรือในบางกรณีถ้าพลังงานจักรวาลเขาจะเล่นตลกกับเราอาจจะยาวนานกว่านั้น ดังนั้นเลยแล้วแต่บุคคลจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็น general reading เนาะมาวันนี้เลยพลังงานของราศีมังกรดีเลิศมากไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณหว่านลงไปแล้ว เมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่คุณหว่านลงไป ตอนนี้ฝนตกกำลังดี พืชกำลังงอกงาม และอีกไม่นานจะทำให้คุณได้การเก็บเกี่ยวที่ดีและมีคุณภาพ แต่ต้องเลือกดีๆนะ เพราะว่า อ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเราลืมที่ว่าเราจะพูดอะไร เราบอกให้เลือกดีๆนะ ว่าคุณจะเอาพืชของคุณไปขายกับตลาดไหน เพราะนะตอนนี้เลยมันจะมีอยู่ตัวเลือกนะคะ อาจจะมากกว่าสอง เพราะฉะนั้นอย่าไปทะเลาะกับตัวเองเด็ดขาด คุณค่อยๆคิดไปด้วยความรอบคอบว่าคุณจะไปทิศทางไหนดี ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้น คิดดีๆ ถ้าจะมีการโปรโมท การโปรโมชั่นอะไรต่างๆเกิดขึ้น ลองคิดดีๆว่าถ้าได้จะคุ้มเสียไหม เพราะบางที่ตำแหน่งขึ้น งานเยอะขึ้น รายได้ไม่ตามมา นึกออกไหมเอ่ย มันจะเสียเปรียบเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีใครจะโปรโมทคุณให้รับตำแหน่งใหม่อย่าไปทำ ไม่ใช่ สิ่งที่เราจะบอกคุณก็คือว่าเขาจะเอาเปรียบคุณนิดนึงถ้าคุณไม่พูด เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีโอกาสเจริญเติบโตนะตรงนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณคือ ขอเงินเดือนเพิ่มเพิ่มให้มันสมน้ำสมเนื้อ เพราะมันมีโอกาสว่าคุณจะถูกเขาเอาเปรียบสูงมากเลย ด้วยความที่คุณประมาณว่ามัวแต่นึกว่าเฮ้ย เฮ้ย เราได้ตำแหน่งใหม่เว้ย เราได้งานใหม่นู่นนี่นั่น อย่าลืมคุยเรื่องรายได้ด้วยนะคะสำคัญมาก เพราะว่าไพ่ขึ้นมาดีเลิศเลย ถามว่าคุณขอคุณจะได้ตามที่คุณต้องการไหมได้ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆอาจจะอ่ะคนละครึ่งทางก็แล้วกันนะอ่ะสมมุติว่าขอสักห้าหมื่นแล้วทีนี้เขาบอกว่าห้าหมื่นจ่ายไม่ไหวหรอกอ่ะสี่หมื่นเจ็ดแล้วกัน รีบเอาขาดแค่สามพันเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะคะ แล้วก็ไปเจรจาดีๆ ตรงนี้เลยจะมีตัวเลือกให้คุณค่อนข้างสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การงานการเงินหรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณต้องการที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จริงๆนะช่วงหลังปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีมังกรเลย ย้ำว่าหลังปีใหม่นะ ก่อนปีใหม่ไม่โอ หลังปีใหม่โดยเฉพาะช่วงเดือนสี่เดือนห้าเป็นต้นไปอันนี้คร่าวๆนะ เพราะโดยปกติเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านไพ่เรื่องระยะเวลา แต่วันนี้สำหรับคลิปนี้เราขอนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างขึ้นมาแบบ ฟิกมาเลยว่าเฮ้ยมังกร ถ้าเธออยากทำอาชีพเสริมนะจะค้าขายออนไลน์หรือจะไปเปิดร้านทำอะไรเพิ่มเติมจากงานประจำที่เธอทำอ่ะ หลังปีใหม่โดยเฉพาะช่วงเดือนที่สี่เป็นต้นไปจะดีมากๆ แต่พอถึงช่วงเดือนที่หกคือเดือนมิถุนา ช่วงนั้นจะต้องคิดเยอะๆแล้วว่าเฮ้ยเราจะไปทิศทางไหนต่อเพราะดูเหมือนว่ามันเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วถูกไหมคะแต่มันจะเป็นในจุดที่ทำให้เราเริ่มที่จะเจริญรุ่งเรืองไปอีก ดังนั้นคิดดีๆ พอมาถึงเดือนที่เจ็ดอ่ะมาได้ Chariot เลย ดีมาก ดังนั้นค่อยๆคิดไป อย่าทะเลาะกับตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาจุกจิกวุ่นวายใจทำให้คุณรู้สึกประสาทเสีย อย่าไปสนใจนะคะ อันนี้จะแอบคล้ายๆของชาวราศีกันนิดนึง ถ้าคุณมีราศีกันในชาร์ตเกิดคุณ เช่นอาจจะเป็นอ่า sun sign คุณเป็นมังกร ลัคนาอาจจะเป็นราศีกันไปดูกันเพิ่มเติมได้ด้วย เพราะว่า อ่า แต่ว่าดีกว่ากันนะ อันนี้ต้องพูดก่อนเลยว่าพลังงาน มันมีอะไรที่ให้ทำเยอะกว่าของราศีกันเขายังอยู่นิ่งๆเนาะ ดังนั้นเลยตอนนี้นะคะ อย่าไปสนใจใครจะมาพูดมากกับคุณไม่ต้องฟัง เอาแค่ว่าคุณอย่าไปทะเลาะกับตัวเองก็พอ แล้วก็คิดดีๆว่าเราจะไปที่ทางไหนต่อ เพราะมีงานได้ทำใหม่แน่ๆ การดีต่อเรื่องดีต่อใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องตักเตือนสำคัญที่สุด ปกป้องตัวเองดีๆ อย่าไปช่วยเหลือคน ถ้าจะช่วยเหลือใครสักคนเป็นคนที่ดีกับเราเท่านั้น ในครอบครัวเท่านั้น อย่าไปช่วยเหลือเรี่ยราด เพราะสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณช่วยเขามันจะกลายไปเป็นผลงานเขามากกว่าเป็นผลงานเราให้ระวังนะคะ มาราศีกัน เอ้ยไม่ใช่การพูดผิดราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่การงานการเงินจะมีการเริ่มต้นใหม่เยอะแยะมากมายไปหมด มาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่าว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาให้ รู้สึกดีต่อใจบ้างไหมนะคะ อุ๊ปส์เบาๆพี่เบาๆ <laughs> อ่าโอเค มา อืม The Hangman Reverse ดีลกับราศี มีนอยู่หรือเปล่า อ่า The Emperor ก็ Reverse อีก ป๋าหนวดเขาลุงลางเหมือนซานต้าเลย เอามาแจกของขวัญหรือเปล่า โฮโฮโฮ ขอให้ร่ำรวยนะคะ ไม่รู้นึกอะไรขึ้นมา ไอ้โฮโฮโฮนี่แหละ เหมือนจะมีคนเอาตังมาให้คุณนะมันแวบขึ้นมาในหัว ดังนั้นขอให้เกิดความรักที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม อาจจะมีคนเอ็นดูเนาะ แล้วก็เอาป้าเอาตังไปใช้ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอ่า The Tower Reverse เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีนะคะ มันพัดเอาสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเนาะ Page of Swords มีคนแอบส่องชีวิตคุณด้วยนะจ๊ะ ราศีมังกร อ่า Chariot ออกมาซ้ำสองเลย แสดงว่ารักปังเงินปังว่างั้น ขอให้ปังๆร่ำรวยร่ำรวยเนาะ Seven of Swords Upright อืม แล้วก็ The Hermit อ่ะ อันนี้ราศีกันก็มาอีกแล้ว หรือว่าคู่กรณีคุณเป็นกันหรือเปล่าคะ Upright เช่นเดียวกัน มีคนเคยถามมาว่า Upright คืออะไรคะ อ๋อ ก็คือไพ่ตั้งตรงปกติอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้ามาในปกติเขาเรียกว่า Upright ก็คือถ้าเป็น reverse อย่างนี้ก็ก็เนี่ยไพ่กลับหัวกลับหางเนาะ มา Three of Pentacles Upright อืม มา Three of Wands Reverse ใบสุดท้าย Four of Pentacles คุณไพ่เหมือนของราศีกันมากๆ ไม่แน่ใจว่าคู่กรณีเป็นราศีกันไหม หรือว่าตัวคุณเองมีราศีกันในชาร์ตเกิดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเลย แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ คู่กรณีของคุณในตอนนี้เลยเขารู้สึกเหมือนว่า ชีวิตเขาตกอยู่ในสถานการณ์ เหมือนลอยคออยู่บนหอคอย จะกระโดดลงมาก็ไม่ได้ ห้อยหัวตองแต่งตองแต่งอยู่เงี้ย <laughs> นึกออกไหมเอ่ย ทำไงดี ลงมาจากหอคอยไม่ได้เลย ต้องห้อยหัวไว้ ตึ้ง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 เป็นแบบเหมือนเวตาล ภูตของอินเดีย แขวนคออยู่แบบนี้ไม่ได้แขวนคอ แขวนขาตัวเองสิ แล้วก็ห้อยหัวลงมา ดังนั้นนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกมันว่าโอ้โห มันแบบว่า ความสัมพันธ์นี้มันดูติดติดขัดขัดไปหมดเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณเข้าสู่ Hermit Mode คือคุณเข้าไปอยู่ในถ้ำของคุณ คุณไม่ได้จะสนใจอะไรเขาแล้ว เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้คุณน่าจะไปโฟกัสที่การงานมากกว่านะคะ ด้วยความที่มี Hermit ขึ้นมากับ Three of Pentacles ดังนั้นเลยช่วงเวลานี้เหมือนประมาณว่าราศีมังกรคิดว่า เออ เหนื่อยความรักแล้วล่ะ ขอตัวไปทำมาหากินให้ร่ำรวยก่อนดีกว่า จะไปเปิดร้านค้าออนไลน์ จะไปเปิดร้านนู่นร้านนี่ อะไรก็ว่าไปตามที่คุณคาดหวังที่จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ทีนี้ บังเอิญบังเอิญว่าไอ้การที่คุณจะไปพัฒนาตัวเองเนี่ย มันทำให้ใครบางคน รู้สึกเหมือนว่าถูกทอดทิ้ง ถูกทิ้งไว้บนหอคอย ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่นะ เขาเป็นคนชวนคุณขึ้นไปบนหอคอย พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกคุณว่า มังกร ถ้าแกมีปัญญาแกก็โดดลงไปเอง ไม่มีบันไดนะเว้ย อะไรประมาณนี้ สุดท้ายคุณบอกเออไม่เป็นไร คุณก็ไปจำมาจากในนิทานอีสปเรื่องหนึ่งเนาะนิทานกริม ที่เขาเอาเจ้าหญิงน่ะ ที่เขาเอาผ้าหรืออะไรสักอย่างมาผูกๆกัน หรือผมเขาเนี่ยแหละที่เขาปล่อยผมยาวๆ คุณก็เลยโรยตัวเองลงมาจากหอคอยแล้วทิ้งเขาไว้ข้างบนคนเดียว <laughs> ดังนั้นนะคะ ตอนนี้เลยคนที่ติดอยู่บนหอคอยไม่ใช่คุณแล้วกลายเป็นเขา หลังจากที่เขาติดอยู่บนหอคอยนะเขาก็มาส่องชีวิตคุณว่า มายืนอยู่ตรงหน้าต่างหอคอย เอ๊ะมังกรผ่านมาทางนี้ไหมนะ มังกรมังกรเราอยู่ตรงนี้ ประมาณนั้นอารมณ์เหมือนเรียกร้องความสนใจจากคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าคุณเห็นเขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณบนโลกออนไลน์ ให้อยู่เฉยๆ เพราะความรักของคุณกำลังจะปัง ปังเพราะอะไรรู้ไหม ปังเพราะในที่สุดคนที่ทิ้งคุณไว้ พาคุณขึ้นไปบนหอคอยอ่ะ เขาได้ใช้เวลาเงียบๆคนเดียว จนเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า สิ่งที่เขายึดติดอยู่แล้วก็ไม่เคยปล่อยให้มันหายไปไหนเลย นั่นคือคุณตาดา เขาไม่ปล่อยให้คุณไปหรอกค่ะมังกร เหมือนหัวข้อของราศีกันเมื่อกี้ที่เราตั้งว่า ฉันไม่ยอมปล่อยหรือเขาไม่ยอมไป <laughs> อันนี้อารมณ์เหมือนคุณปล่อยแล้ว คุณกระโดดลงมาจากหอคอยแล้ว แล้วคุณก็ไปเข้าสู่ถ้ำของคุณเดินกลับถ้ำของคุณอย่างสง่างาม แต่กลายเป็นเขาต่างหากที่บอกว่าเฮ้ย เฮ้ยมังกรกลับมาก่อน มังกรอย่าไปสิ เราล้อเล่น มังกรมาช่วยเราลงหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มาส่องราศีมังกรเอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทได้นะคะ หรือมีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ต้น อาจจะไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นอะไรกับคุณไม่ได้ชวนคุณคุณขึ้นหอคอยเลย แต่คนคนนี้ไปประสบพบเจอปัญหาต่างๆในชีวิต แล้วก็ยังไม่ได้มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกมาจากถ้ำของตัวเอง เขารอเวลาที่เขาจะสามารถไปต่อกับคุณได้ และระหว่างที่เขารอนะคะ เขาก็ดูการเจริญเติบโตในชีวิตของคุณ การที่คุณพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในขณะที่เขายังต้องใส่หน้ากากอยู่ เพราะเขาไม่อยากให้คุณเห็นว่าตัวเขาเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาคุย ดังนั้นตรงนี้นะคะ ไพ่เอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทได้เนาะ แล้วก็เราพยายามอ่านให้มันเป็นหลายๆมุม คุณจะได้ไปปรับปรับปรับของคุณเองด้วย เพราะว่าแหมคนเข้ามาดูเป็นร้อยเป็นพัน สถานการณ์มันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราจะบอกว่าคนคนนี้นะ เขาตัดสินใจแล้วล่ะตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเขา อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี อยู่บนหอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้มีคุณร่วมด้วยละ เขาเริ่มตัดสินใจนะตรงนั้นแล้วว่าสิ่งต่างๆที่ควรจะทำก็คือพาความสัมพันธ์นี้ไปให้รอด แต่มันจะรอดหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยคุณคุณจะเอาเขาหรือเปล่า ถ้าเขากลับเข้ามาหรือถ้าเขาไม่ได้หายไปไหนเลย แค่ทำตัวไม่น่ารักเหมือนในกรณีแรกที่ชวนคุณขึ้นไปบนหอคอยแล้วเอาคุณไปปล่อยทิ้งแบบนั้น อันนั้นไม่โอเค อันนี้ก็คือถ้าเขาจะมาขอคืนดีหรืออยากจะขอไปต่อ ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ที่จะตอบคำถามตรงนี้ได้ว่า คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่สำหรับไพ่ไพ่บอกว่า ยังไงก็ได้ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมมันดีนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะเพราะเป็นดวงรวม แต่ที่แน่ๆเลย คนคนนี้อยากจะไปต่อจริงๆ อยากจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น โดยการทำงานให้มันเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น เมื่อก่อนนี้อะไรอะไรก็เธอทำไป เดี๋ยวฉันตาม เธอทำไปเลย เดี๋ยวฉัน อืม อะไรอย่างนี้ อ่า คุณอาจจะต้องเป็นคนคอยติดตามเขา เธอกินข้าวหรือยัง เธอคิดถึงเราไหม เธอไปนู่นไหม เธอไปนี่ไหม อารมณ์เหมือนเป็นคนที่ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงบนความสัมพันธ์ ทีนี้เขาเริ่มเห็นแล้วว่าพอคุณไม่อยู่ปุ๊บ เขาจะใส่หน้ากากอยู่แบบนี้ไม่ได้ เขาจะต้องเป็นตัวของเขาเองจริงๆ เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ เขาจะต้องบอกคุณ ให้คุณรับรู้ในความเป็นเขาจริงๆ มันถึงจะไปกันต่อได้ เพราะถ้าเขายังใส่หน้ากากอยู่แบบนี้นะคะ คุณจะไม่มีวันรู้จักตัวตนเขาจริงๆ และเขาจะไม่มีวันรู้จักตัวตนของคุณจริงๆด้วย เพราะว่ามนุษย์เรา เราจะเห็นใครสักคนหนึ่งเป็นตัวของเขาจริงๆ ก็ต่อเมื่อ อีกฝ่ายหนึ่งไปเจออะไรที่แย่มา แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะรับได้ไหมนึกออกไหมเอ่ย นั่นแหละคือบางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ บางคนมีคนถามเธอว่าถามเราว่า ไทนี่ถ้าสมมุติว่า เอ่อมีผู้ชายที่มีลูกติดมาชอบเธอ มาจีบแบบขอจริงจังด้วยเธอจะเอาไหมแม่ไอ้ตรงเนี้ยแหละที่เราบอกบางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่าลึกๆในใจเราต้องการอะไร เราเป็นคนยังไง เราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อมันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นนึกออกไหมคะอ่ะอันนี้อาจจะกรณีนี้ เช่นอ่ะ คุณอาจจะเคยบอกเขาว่า คุณชอบผู้ชายที่ประสบความสำเร็จชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ แล้วบังเอิญบังเอิญว่าเขาเป็นตรงกันข้ามกับคุณเลย แล้วเขาก็ไม่ได้บอกให้คุณรู้ ทีนี้คุณก็ไม่ได้รู้ตัวเองว่าจริง ๆ แล้วคุณรับได้ทุกอย่างนึกออกไหมเอ่ย แล้วเขาก็ไม่กล้าบอก แต่พอวันหนึ่งปุ๊บเขารวบรวมความกล้าขึ้นมามาบอกว่ามังกร เราไม่ได้เป็นคนอย่างที่เราบอกเธอนะ เราไม่ได้มีเงินเดือนเยอะขนาดนั้น เราลำบากเรานู่นเรานี่เรานั่น แล้วคุณก็ประมาณว่า อืม ไม่เห็นเป็นไรเลย เราหาด้วยกันไป ไม่เป็นไร เราก็ประคับประคองกันไป นี่ ทีนี้คุณจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอ๋อที่ผ่านมา นั่นมันเป็นแค่ standard ที่คุณวางไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คนคนนี้กำลังคิดอยู่คือ เป็นสิ่งที่เราอธิบายให้คุณฟังไปเมื่อกี้เลยว่า ถ้าเขาไม่ยอมเปิดตัวตนของเขาจริง ๆ ให้คุณเห็น เขาก็จะไม่มีวันรับรู้ด้วยว่าจริง ๆ แล้วลึกๆในใจของคุณน่ะ คุณเป็นคนแบบไหน คุณเป็นคนยังไง คุณจะรับเขาได้ไหม หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณพูดมา คุณจะยึดมั่นกับคำนั้น แล้ว มันจะยังไงต่อนึกออกไหมเอ่ย นี่ค่ะ คือสิ่งที่เขาเริ่มต้นที่อยากจะทำ ดังนั้นถ้าถามไพ่ว่ามันจะไปต่อกันได้ด้วยดีไหม ก็โอเคอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์เขาด้วยเพราะคนคนนี้ยังไม่พร้อมในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ เนาะลองดู มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าไพ่ข้อความณตรงนี้จะมีอะไรที่เขาอยากจะบอกบ้าง เราจะตั้งหัวข้อว่าเขาชวนคืนคุณชวนคุณขึ้นไปบนหอคอย แล้วสุดท้ายเขาติดอยู่บนหอคอยซะเอง <laughs> เดี๋ยวนะมันจะงงไหมเนี่ย หัวข้อเราจะประหลาดตลอดเลย อ่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ ให้อภัยอะไรไม่ใช่สิ ลืมอะไรได้ยาก ไม่ใช่ forgive แต่เป็น forget คือเป็นคนที่ ลืมอะไรยาก หาทางลงหอคอยก่อนอันดับแรก อ้าว เขาก็เป็นคนที่กังวลว่าจะเชื่อใจคุณ แต่อย่าลืมว่ามันสลับบทบาทได้ อันนี้ไพ่อยากจะบอกคุณด้วยซ้ำว่า เฮ้ย มังกร หัดกลัวที่จะเชื่อใจตาคนนี้บ้าง เพราะว่าอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง เมื่อกี้ที่เราบอกเห็นไหมที่เขายังดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อารมณ์ก็ยังขึ้นลงอยู่ ดังนั้นถ้าเขาพูดอะไรมาอย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เผื่อไว้ เผื่อไว้ ไม่ได้หมายความว่าเขาโกหกนะ แต่เขาแค่ไม่อยากให้คุณเห็นความล้มเหลวแค่นั้น แล้วก็อย่าลืมไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทได้นะคะ สลับกันได้ ไม่ถึงกับล้มเหลวเลยสักทีเดียว อ่ะเขาไม่ได้อยากที่จะทำร้ายคุณเลย สักนิดเดียว ถ้าใช้คำว่าล้มเหลวมันดูเยอะไป เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ โอ้ เห็นไหม เหมือนที่เราพูดเมื่อกี้เลยที่เขาคิดว่า เขาอาจจะต้องปรับตัวเองเพื่อที่เขาจะได้รู้จักคุณมากขึ้นแล้วก็ให้คุณรู้จักเขา ดังนั้นเขาถึงบอกคุณว่าเขามาคิดคิดดูนะ บางทีก็เหมือนกับเขาไม่เคยรู้จักคุณเลย อืม ดังนั้นคุณก็อาจจะไม่รู้จักเขาเช่นเดียวกัน ความรักมันอันตรายมากๆ เราไม่แน่ใจว่าคู่กรณีของคุณคือราศีกันหรือเปล่านะ แต่ไพ่ออกมาเหมือนกันหลายอันมากเลย อาจจะเป็นคนราศีกันก็ได้ เพราะว่าดูหน้าที่การงานของราศีกันชะงักอยู่ชั่วขณะตอนนี้ ดังนั้นถ้าคู่กรณีกันก็ลองไปดูกันดูนะคะ เนาะ จะได้แบบหาคำตอบที่ตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ยังไงยังไงพลังงานในวันนี้ของชาวราศีมังกรถือว่าดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับทุกทุกเดือนที่ผ่านๆมา ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆเนาะ บ๊ายบาย